เฮ้ย เจอแล้ว
ของเล่นตระกูลมาสไรเดอร์
อุปกรณ์แปลงร่างต่างๆของอุลตร้าแมน
ของสะสมในขบวนการซูเปอร์เซนไต
เป็นคุณคุณจะทำยังไง
ยังไง
ยังไง
ยังไง ยังไง
ก็สั่งซื้อสิ ที่ร้าน Toy Forever ร้านของเล่นเพื่อคุณตลอด การลิงก์อยู่ด้านล่างคลิกเลย ถ้าพูดถึงอุลตร้าแมนฮีโร่ในวัยเด็ก พวกเราจะนึกถึงฉากต่อสู้ ฉากปล่อยลำแสง และยานรบ แต่ว่าถ้าเรามองดูกันดีๆ จะเห็นถึงความผิดปกติในซีรีส์ครับ และวันนี้เรามาลองดูฉากจับผิดของอุลตร้าแมนว่ามีอะไรกันบ้าง บอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ อย่าดราม่านะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นภาค 2 ครับ
เปิดฉากมากับตอนจบของอุลตร้าแมนเมื่อเซตอนพยายามที่จะทำลายฐานของหน่วยวิทยะ คราวนี้อุลตร้าแมนของเราต้องออกมาต่อสู้ซะแล้ว แต่พอต่อสู้กันไปกันมาอุลตร้าแมนถ้าจะรับมือยากซะแล้วครับ แล้วก็โดนซะแล้วครับ ปุ่ม Color Timer ของอุลตร้าแมนไม่กระพริบแล้วก็ล้มลงไปแล้วครับ แต่เดี๋ยวก่อนทำไมพอตัดภาพมาอีกทีอุลตร้าแมนกลับนอนหงายซะงั้นครับ หรือว่าเซตอนจะมาจัดท่าให้กับอุลตร้าแมนของเราครับ
สานต่อกับอุลตร้าแมนตัวเดิมครับ ในตอนนี้เขาต้องรับมือกับเลดคิงครับ พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยอุลตร้าแมนเนี่ยต้องเผด็จศึกซะแล้วครับ โดยการปากงจักรสังหารออกไป แต่ว่าหยุดภาพนี้ก่อนครับ เห็นได้ว่ามันขาดก่อนที่กงจักรจะมาอีกครับ ซึ่งไอฉากที่ตัวขาดเนี่ยเคยใช้ในงานไทยด้วยครับ กับงานที่มีชื่อว่าหนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์ครับ
ข้ามาแล้ว เจ้าสัตว์ประหลาดทั้งหลาย
หลังจากที่ได้กระทืบโกมาล่ากันอย่างมันตีนแล้วหนุมานต้องเผด็จศึกด้วยท่าใบมีดสลาตันครับ แต่ว่าไอ้เจ้าตัวโกมาล่าเองมันขาดก่อนพลังจะมาครับ หรือว่าไอ้เจ้าโกมาล่ามันกลัวเจ็บ
ต่อไปกับซีรีส์อุลตร้าเซเว่นกันบ้างครับ ที่ตอนนั้นแอนนากำลังวิ่งหนีผู้ร้าย แล้วต้องมาแอบตรงหน้ากระจกครับ ทุกคนเห็นอะไรผิดปกติไหมครับ ใช่แล้วครับ ถ้าเรามองที่กระจกจะเห็นทีมงานกำลังถ่ายทำอยู่เลยครับ ว่าไปแล้วไอ้เรื่องของการไม่เนียนของทีมงานเนี่ย มันมีอยู่หลายฉากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากที่อุลตร้าเซเว่นปะทะกับกอนโดล่าซึ่งพอต่อสู้กันไปกันมาแล้วเนี่ย เห็นอะไรผิดปกติไหมครับ เห็นหรือยังครับ ใช่แล้วครับ จะเห็นว่าทีมงานกำลังแบกเจ้ากอนโดล่าอยู่นั่นเองครับ
แต่ว่าฉากต่อไปนี้จะว่าทีมงานไม่เนียนก็คงจะไม่ได้ครับ สุดเอ็กเตอร์ก็ไม่เนียนเหมือนกันครับ กับฉากที่เจ้าพ่ออุลตร้าลงมาช่วยลูกๆ จากมนุษย์ต่างดาวฮิปโปลิโตครับ แต่ว่าเจ้าพ่ออุลตร้ากับของขาดสิครับ แย่นะครับ ไม่มีให้เติม ทางเลือกสุดท้ายของเจ้าพ่ออุลตร้าโดยการเอาพลังเนี่ยให้กับเอดดีกว่าครับ โดยการหยิบ Color Timer ของตัวเองออกมาแล้วก็โยนให้กับเอดครับ สังเกตอะไรไหมครับเนี่ย อ่ะลองดูอีกทีหนึ่งครับ ใช่แล้วครับตอนที่เจ้าพ่ออุลตร้าโยน Color Timer ออกไปมันตกอยู่ข้างๆเจ้าพ่ออุลตร้าครับแล้วเอ็ดมันได้พลังมาจากใครกันเนี่ย
ต่อมากับสูตรแอคเตอร์ที่ไม่เนียนเหมือนกันครับกับอุลตร้าแมนเลโอที่กำลังต่อสู้กับสัตว์ประหลาดแต่ว่าเลโอก็พลาดท่าโดนกัดที่แขนขวา แต่เลโอนั้นก็ดิ้นออกมาได้และทำสิ่งที่ไม่คาดฝันครับ อ้าวทำไมทำอย่างนั้นล่ะโดนกัดที่แขนขวาแต่ดันมาเจ็บที่แขนซ้ายซะงั้นสงสัยต้องให้สูตรแอคเตอร์คนนี้ไปเรียนมาใหม่ซะแล้ว
คราวนี้ต่อจากสุดแอคเตอร์ครับก็ลามมาที่นักแสดงบ้างครับที่งานนี้อุปกรณ์มันไม่พร้อมครับ
そんな面倒なことしなくてもこのままでいいじゃないか。
ก็ต้องเนียนแปลงร่างกันไปก่อนครับเอกับแจ็คไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเนียนอยู่แล้วแต่ว่าเซเว่นนี่สิครับมันไม่มีแว่นก็เลยต้องแปลงร่างโดยการซูมไปที่มือครับแต่ตอนแปลงร่างกลับเป็นชุดของหน่วยพิทักษ์โลกซะงั้นคราวนี้เป็นตาของฮายาตะบ้างครับถ้าดูจากมือแล้วไม่น่าจะหยิบอะไรได้ครับแต่ว่าเขาก็ทำสิ่งที่ไม่คาดฝันครับใช่แล้วครับมือเปล่าๆนี่เลยครับมือเปล่าๆเลยครับแปลงร่างแล้วก็สามารถแปลงร่างได้ด้วยครับเรื่องอุปกรณ์นี่เรื่องใหญ่เหมือนกันครับขนาดอุลตร้าแมนแจ็คในตอนที่มาช่วยเอจากการโจมตีของฮิปโปลิโตซึ่งพี่ใหญ่กับน้องรองเนี่ยโดนไปแล้วครับแต่เฮ้ย เดี๋ยวก่อนครับกำไลมันหายไปไหนที่จริงแล้วท่านี้ต้องใช้กำไลสิครับคราวนี้ก็ซวยกันหมดนี่แหละครับจะว่าไปแล้วอุปกรณ์ไม่เนียนก็มีครับกับงานของอุลตร้าแมนเก่าเลยครับที่ยานของหน่วยวิทยาโจมตีใส่ยานเอเลี่ยนแต่ว่าพอเวลามันโจมตีมันเกิดประกายไฟครับและมันเห็นสลิงด้วยสิครับเนี่ยซึ่งฉากนี้ใครตาดีก็มองเอาแล้วกันครับ
ต่อมาเป็นเรื่องของความไม่สมเหตุสมผลกับตอนจบของอุลตร้าเซเว่นที่เจ้าหน้าที่อามากิโดนจับตัวไปอุลตร้าเซเว่นของเราต้องไปช่วยแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับนี่มันตุ๊กตานี่หว่าเซเว่นคงไม่รู้ตัวว่าตนนั้นไปช่วยตุ๊กตาครับสุดท้ายแล้วครับกับตอนจบของอุลตร้าแมนเลโออีกแล้วครับที่เดอะคอมมานเดอร์แบล็กบังคับสัตว์ประหลาดให้โจมตีอุลตร้าแมนเลโอแต่ว่าพวกเด็กๆก็ต้องไปแย่งลูกแก้วมาจากเดอะคอมมานเดอร์แบล็กแล้วโยนให้กับอุลตร้าแมนเลโอครับแต่เดี๋ยวก่อนครับลูกแก้วทำไมมันใหญ่ขึ้นพอดีมือกับอุลตร้าแมนเลโอเลยครับแม่เป็นไปได้ยังไง
ที่จริงแล้วมันมีฉากแปลกๆแบบนี้มากมายครับถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้พวกเราทำคลิปแบบนี้อีกก็ขอกันมาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยครับอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ถ้าคลิปนี้มีคนแชร์ครบ10 คนเมื่อไหร่เราเนี่ยจะทำหนังหมาต่อแล้วกันหนังหมา
หนังหมา
แม่ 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 แม่